ที่ถูกนำเสนอชื่อคือ
เมื่อกี้ป้าแดงโทรมาว่าเป็นโควิด
เทศบาลเมืองทุ่งสง โดยกองสวัสดิการสังคม ได้จัดให้มีการคัดเลือกคณะกรรมการชุมชน โดยการเชิญชวนไปยังพี่น้องประชาชนและสมาชิกในแต่ละชุมชนที่มีจิตสาธารณะ สนใจสมัครรับเลือกเป็นคณะกรรมการชุมชน เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารพัฒนาชุมชนท้องถิ่นของตนเอง และมีบทบาทในการแก้ไขปัญหาทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน เศรษฐกิจ สังคม ตามนโยบายของนายทรงชัย วงศ์วัชรดำรง นายกเทศมนตรีเมืองทุ่งสง ที่สอดคล้องกับวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี อันจะเป็นการส่งเสริมความร่วมมือของประชาชนกับเทศบาลเมืองทุ่งสง และส่งเสริมความเข้มแข็งให้กับชุมชนต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมฤดี หวังวิชากร และนายปฏิภาณเสนคุณ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองทุ่งสง วันนี้นะคะก็ได้รับมอบหมายจากท่านนายกทรงชัย วงศ์วัฒนดำรงค่ะ ให้มาดูแลความเรียบร้อยนะคะ ในการเลือกตั้งคณะกรรมการของชุมชน ซึ่งวัตถุประสงค์หลักนะคะ ในการคัดเลือกคณะกรรมการชุมชน ของเราในวันนี้นะคะ เพื่อต้องการให้ประชาชนนะคะ ได้มีส่วนร่วมนะคะ ในการเสนอความคิดเห็น การแก้ไขปัญหา การฟื้นฟูและพัฒนาเทศบาลเมืองทุ่งสง ควบคู่ไปกับเทศบาลนะคะ และเป็นการส่งเสริมและสนับสนุน การปกครองระบบประชาธิปไตยนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของคนในชุมชนค่ะ อีกทั้งนะคะเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งนะคะ ความรักความสามัคคีนะคะ ของคนในชุมชนนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยได้แสดงความเป็นเจ้าของความรักความหวงแหนของทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมของคนในชุมชนค่ะ ก็ดิฉันหวังว่านะคะ การคัดเลือกคณะกรรมการในวันนี้นะคะ ก็จะทำให้ทุกท่านเนี่ยนะคะ ได้มีส่วนร่วมในการทำงานของ ชุมชนกับเทศบาล ซึ่งก็ตรงกับนโยบายของท่านนายกทรงชัยที่ท่านเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชนนะคะ แล้วก็ของทุกภาคส่วน การบูรณาการร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคของประชาชนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ซึ่งในวันนี้ชุมชนท่าแพใต้ ชุมชนบ้านนาเหนือ และชุมชนเปรมประชา ได้ผลการคัดเลือกคณะกรรมการมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงเข้าที่ประชุมเพื่อคัดเลือกประธานชุมชน โดยชุมชนท่าแพใต้ ประธานชุมชนได้แก่ นางสาวสุจิรา แก้วชนะ ชุมชนบ้านนาเหนือ ประธานชุมชนได้แก่ นายสมชาย สมศิริ ชุมชนเปรมประชา ประธานชุมชนได้แก่ นางสาวโสภา มณีกุลค่ะ
ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่นั่งอยู่ณตรงนี้นะคะ ฉันนางสุจิราแก้วชนะค่ะ ก็วันนี้มีความยินดีค่ะ แล้วก็ ขอบคุณค่ะทุกท่านที่ได้ให้ความไว้วางใจ และดิฉันก็ ข้อสัญญาว่าจะเอาความรู้ความสามารถที่มีอยู่นี่ค่ะมาพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ก็กราบสวัสดี ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจที่ให้ผมทำหน้าที่นี้ครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดเอาไว้ครับประโยชน์สูงสุดกับชุมชนครับ ขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ให้กำลังใจค่ะแต่จะทำงานให้ดีกว่าเดิมค่ะ ในชุมชนค่ะ